ท่านผู้ชมครับ วันนี้เราแวะมาที่ 109 Degree Coffee. Wow, look at the name, 109 Degree Coffee. It's quite busy in this morning. ท่านผู้ชม 109 Coffee คือ 109 กาแฟครับ วันนี้เดี๋ยว โอ้ นี่ถวายลูกเณรเลยเหรอจ๊ะลูก โอ้ ได้บุญด้วย สาธุ สาธุ แต่ญาติโยมต้องซื้อนะจ๊ะ โอ้โห ในราคา very reasonable price 109 กาแฟท่านผู้ชม วันนี้ที่นี่วัดบ้านขะยูงครับ มีกิจกรรม นี่คือการทำกาแฟ แล้วก็ทำน้ำแดง โอ้ ถวายลูกเณรด้วย ขอบคุณทุกท่านที่แวะมาอุดหนุน 109 Coffee ที่วันนี้มาทำโรงทานนะครับ ในราคาที่เป็นธรรม ก็ขอขอบคุณเจ้าของร้านกาแฟ 109 ชื่ออะไรลูก
ชื่อหนูแดงค่ะ
ชื่อหนูแดง เป็นยังไงวันนี้ขายดีไหม
ดีค่ะ ดีทุกวันค่ะ
ดีทุกวัน แล้วจะแวะไปอุดหนุนได้ที่ไหน
ที่บ้านไทยถาวรค่ะ
บ้านไทยถาวร
ทางไปหลวงปู่สวงนะคะ
เบอร์โทร
093 023 5624 ค่ะ
สาธุท่านผู้ชม ที่นี่ร้าน 109 Coffee ขออนุโมทนาสาธุการครับ ในราคาที่เป็นธรรม ถ้าบอกว่าได้ดูจาก YouTube ของหลวงพ่อสังคม จะต้องลดพิเศษแน่นอน ขอเจริญพร